ครับวันนี้วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะฮะ พอดีรถของบริษัทที่เป็นเอทเนี่ยเพิ่งเข้ามาจอด วันนี้ขออนุญาตนะฮะพี่เด่นนะฮะซึ่งเป็น
ครับผม
ผู้ขับรถคันนี้เนี่ยขออนุญาตถ่ายทำรถนะฮะ
ได้ครับผม
ยางรถคันนี้ใส่มาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
เป็นปีแล้วครับ
เป็นปีแล้วนะฮะ
ยาง ใช้ของร้านของเฮียพรอย่างเดียวครับ
แล้วก็ขอถามนิดนึงพี่เด่นนี่ปกติวิ่งเดือนหนึ่งประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณตกเกือบหมื่นกิโลครับ
อ๋อเกือบหมื่นกิโลนะฮะก็ใช้มาปีกว่าๆแล้วก็ก็เกินแสนแล้ว
ต่อเดือน ครับผม ครับผมยางเส้นเกินสองปีก็มีเยอะแยะครับ
นะฮะ อ่านั้นวันนี้ผมขออนุญาตถ่ายรถพี่เด่นนะฮะ
ได้ครับผม
แล้วก็ขอถ่ายสภาพยางว่าสึกหรอแค่ไหน
ได้ครับได้ครับ
นะครับ รถที่เป็นเอทคันนี้เนี่ย นะฮะน้ำหนักบรรทุกกี่ตันนะฮะ
โอ้เกือบเต็มพิกัดครับสี่สิบต้นๆครับ
สี่สิบต้นๆนะฮะเป็นหางสั้นหางยาวครับ
หางสั้นครับ
หางสั้นนะฮะ
หนักอย่างเดียวเลย
อ๋อหนักอย่างเดียวนะฮะครับยางคู่หน้าก็เป็นยางของบริษัทนะฮะ ใช้มาเกือบปีเนี่ยดอกก็ยังลึกนะฮะ ลูกค้ามั่นใจได้นะฮะยางเพลาหลังเนี่ยก็เป็นยางของบริษัทเช่นกัน นะฮะ แล้วก็มีการเติมลมยางเนี่ยอยู่ที่ร้อยสามสิบสอง ร้อยสามสิบนะฮะ อันนี้ก็เข้ามาวัดลมยางกันทุกเดือน นะครับ ดอกก็ ยังสวยงามนะฮะ อ่าดูยางหลังยางหลังนี่ก็เป็นยางที่ใส่มานานแล้ว
ครับ
นะฮะ ก็ดอกก็ยังสวย นะฮะ แล้วตู้นี้จะวิ่งไปที่ไหนครับ
ไปที่ไม้ครับ
ออกไปพิมายใช่ไหมฮะโอ้ก็วิ่งไกลน่าดูมั่นใจไหมครับ
มั่นใจครับยางเฮียพรครับ
อ๋อได้ครับ อย่างนั้นวันนี้ก็ไม่รบกวนพี่เด่นละขอบพระคุณมากครับ
ครับครับ
นะฮะลูกค้าท่านใดสนใจยางร้านคุณอัมพรนะฮะตรง ไอซีดี ลาดกระบังเนี่ยโทรเลยนะฮะ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง สี่ เก้า สี่ เก้า เปิดบริการทุกวันนะครับขอบคุณครับ